มาไกลๆลุยมาไกลๆคิวคูครับเข้าไปถึงตัวของทีดีครับแต่ว่าเขาหนีออกมาได้ยูซอนพยายามจะผลักครับแต่ไม่โดนของทีดีและโดนยิงรัวๆจากด้านในครับและเป็นการที่เข้าไปของวีและ0-3-2-2ตาย
วิก อยู่ซ้อน เอ้า ไม่ได้เล่น
อ้าวและวิ่งเข้ามาครับลง skill ทุกอย่างครับจากความได้เปรียบที่เก็บสะสมมาครับและไปต่อแล้วครับวีเกมมิ่ง
มีคีฟครับมีคีฟครับมีรถครับ
มีคีฟด้วยกองเบลเลอร์และเลือดโลกันหมดครับต้องกลับไปดีเลือดนะบอครับน่าจะกันกลับลำบากครับและเข้าไปสวมครับเพื่อที่จะจบเกมแต่ยังจบไม่ลงครับฝั่งของทีม V Gaming แต่เหมือนจะไม่ใช่ปัญหาครับไล่เก็บทีละคนก่อนครับจะจบเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่เขาไม่ได้บอกมาและไปไล่คุคุด้านขวาแทงเข้าไปแรงๆอีกหนึ่งทีครับเก็บคุคุมาจนได้โดยเบิร์ด LB โอ้แต่คีบขวาไอ้คีบกลางหมดคีบขวาเข้า
คลิปขวาครับคลิปกลางกำลังมาครับ
โอ้และยูซอนครับกันได้แค่ทางเดียวเพราะเหลือแค่คนเดียวโอ้มันไม่มีทางเลือกครับเจ็บทุกทางไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าวและเกมแรกตกเป็นของ V Gaming